บ้านของเราช่างหลังใหญ่ และงดงาม ท้องฟ้าเป็นสีครามเกลียวคลื่นยังคงทักทายมีความรักอยู่ ในทุกแห่ง เมฆหมอกไอละมุนใต้ฟ้าที่เป็นของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมประเทศไทยของเรานะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลน้ำตกชายหาดและก็รวมถึงเกาะต่างๆด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเราและแน่นอนที่สุดครับผมนะครับเป็นแหล่งในการสร้างเม็ดเงินปีหนึ่งนะครับผมมูลค่าหลายแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นนะครับเราในฐานะคนไทยเจ้าของพื้นที่เจ้าของแหล่งท่องเที่ยวก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ดูแลธรรมชาติให้อยู่กับเราไปนานๆครับผมโดยเริ่มจากการท่องเที่ยวนะครับในแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดจันทบุรีครับรับรองนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมได้มาสัมผัสที่นี่ต้องประทับใจไทยแลนด์อย่างแน่นอนและทำไมที่นี่ถึงได้รับมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวเราไปคุยกับเจ้าของพื้นที่กันครับ สวัสดีครับพี่กรันครับ
สวัสดีครับคุณเอิร์ธ
ที่นี่อากาศบริสุทธิ์สดชื่นมากเลยนะครับทำไมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีนะครับจึงได้รับมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวของกรมการท่องเที่ยวครับ
เพราะว่าที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนและครอบคลุมทุกด้านที่มีมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวซึ่งประกอบด้วยศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการพัฒนาในอนาคตความปลอดภัยภายในแหล่งท่องเที่ยวการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวเมื่อนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่แล้วจะพบกับ ความสมบูรณ์ของป่ากงกลางมีการให้ความรู้เรื่องป่าชายเลนตลอดเส้นทางศึกษาธรรมชาติเรามีหอดูนกให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาพฤติกรรมของนกในบริเวณนี้และศูนย์ศึกษาของเรายังได้รับมาตรฐานห้องน้ำสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยวจากกรมการท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับรายการที่ศูนย์ของเราจะสามารถคงสภาพความเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานและสมบูรณ์แบบนี้ตลอดไปได้นักท่องเที่ยวทุกท่านจะต้องช่วยกันดูแลเอาใจใส่ในกฎระเบียบของสถานที่ท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยนะครับผมคงต้องฝากคุณผู้ชมครับว่าถ้าอยากให้แหล่งท่องเที่ยวของเรานะครับสวยงามและก็น่าประทับใจแบบนี้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็เราคงต้องช่วยกันดูแลแหล่งท่องเที่ยวครับให้คงความเป็นธรรมชาติสะอาดและก็น่าเที่ยวแบบนี้ตลอดไปวันนี้ขอบคุณพี่กรันมากนะครับ พรุ่งนี้นะครับผมเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่ได้รับมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวจากกรมการท่องเที่ยวรับรองว่าท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยประทับใจไทยแลนด์อย่างแน่นอนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
บ้านของเราช่างหลังใหญ่ และงดงาม ท้องฟ้าเป็นสีครามเกลียวคลื่นยังคงทักทายมีความรักอยู่ ในทุกแห่ง เมฆหมอกไอละมุนใต้ฟ้าที่เป็นของคุณ เก็บกระเป๋าออก